กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตาม yasothara สิริภาประภากรนะคะ วันนี้เรามาทำอะไร ให้ทุกท่านมาใกล้ๆ yasothara ค่ะ เดี๋ยวเราไม่ได้ยินเสียงนะคะ วันนี้ก็ค่ะเรามาที่ทุ่งทำการเกษตรนะคะ ซึ่งเป็นการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษนะคะ เป็น originality นะคะ แล้วก็เป็นแบบธรรมชาติที่สุด แล้วก็ไม่ใส่สารเคมีนะคะ แล้วก็ไม่พ่นสารพิษใดๆนะคะ แล้วก็เป็นการปลูกโดยวิถีแบบธรรมชาตินะคะ ก็จะมีทุ่งนาแบบกว้างมากนะคะ ประมาณ 50 ไร่ สวยๆงามๆ ตอนนี้นะคะ ต้นข้าวกำลังที่จะแตกรวงออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นรวงแรกนะคะที่ออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มแตกรวงแล้ว แล้วก็ฤดูหนาวก็จะเริ่มมาละ ฤดูหนาวก็จะเริ่มมาแล้ว มีคู่นอนหรือยังคะ ตอนนี้ก็ต้นข้าวเนี่ยค่ะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเป็นน้ำนมแล้วนะ เป็นข้าวที่เริ่มมีน้ำนมแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ย แล้วว่าเริ่มเป็นเม็ดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วนะคะ ก็หวังว่าพายุก็จะไม่มาเนาะ แล้วก็ต้นข้าวก็เริ่มแตกรวง ถ้าเกสรขาวๆเนี่ยมันร่วงออกหมดเนี่ยก็จะเริ่มเป็นข้าวแบบเต็มท้องข้าวแล้วนะคะ แล้วก็เม็ดเนี่ยก็จะเริ่มเต็ม สังเกตดูการปลูกแบบวิถีธรรมชาติเนี่ย รวงแต่ละรวงเนี่ยจะใหญ่มากเลยนะคะ ต้นข้าวต้นหนึ่งเนี่ยให้ผลผลิตได้ไม่ต่ำกว่า 60 ถึง 70 เม็ดด้วยกันเลยนะคะ เนี่ยก็เป็นอะไรที่เยอะมากนะคะ ถ้านับแล้วก็จะเป็นข้าวค่อนข้างเยอะต่อรวงหนึ่งนะคะ ดังนั้นการปลูกแบบวิถีแบบธรรมชาติเนี่ย ประโยชน์ที่เราจะได้รับนั่นคืออะไรนะคะ ข้าวก็จะหอมนุ่มอยู่นาน เวลาหุงต้มนะคะ ข้าวก็จะเป็นแบบธรรมชาติ แล้วก็จะนุ่มนะคะแบบธรรมชาติ แล้วก็การกินข้าวเนี่ย แล้วก็มันจะมีกลิ่นข้าวเนี่ยที่มีกลิ่นหอมด้วยนะ ฉะนั้นการกินข้าวแต่ละคำเนี่ยสร้างนะคะจิตวิญญาณให้กับผู้ที่กิน รู้สึกว่าอิ่มได้กินข้าว แล้วก็มีความสุขกับการกินข้าว ดังนั้นนี่ก็คือวัตถุประสงค์ของการปลูกข้าวโดยที่เราไม่ใช้สารพิษ โดยที่เราไม่ฉีดยาหรือไม่พ่นยาฆ่าหญ้านั่นเองนะคะ การที่เรานำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยมาบูรณาการในพื้นที่นะคะ ถ้ามีหญ้าเราก็จะไถกลบนะคะ เมื่อไถกลบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องฆ่าให้เขาให้กลายเป็นพิษตกค้าง แล้วก็ลงสู่ทุ่งนา ซึ่งจะมีผลกระทบต่อปูก็จะตาย ปลาก็จะตายนะคะ เราจะสังเกตดูว่าถ้านาบางพื้นที่เนี่ยที่น้ำนี่จะใสสะอาดเลย แต่ว่าไม่มีสัตว์น้ำอยู่ในทุ่งไร่ปลายนาเลย ไม่มีปลาสักตัว ไม่มีหอยสักตัว ไม่มีปูสักตัวเลย แปลว่านานั้นน่ะเป็นนาที่ใช้สารเคมีนะคะ ดังนั้นนาของเราเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ฝนมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีปลาช่อน แบบธรรมชาติเต็มไปหมดเลยนะคะ แค่มาต่อเบ็ดนะ เพียงมาต่อเบ็ดนะ ต่อทุกตัวติดทุกตัวนะคะ แล้วก็จะมีหอยให้กินนะคะ แล้วก็จะมีปูเยอะมากนะคะ ดังนั้นถ้าเราสามารถจัดการนะคะแบบวิถีธรรมชาติ แล้วก็การผสมกลมกลืนกันน่ะ สัตว์เหล่านี้นะคะ สัตว์น้ำเหล่านี้ก็สามารถกลายเป็นอาหารของมนุษย์ได้ สามารถเก็บเอาไปขายได้ แม้แต่พืชผักที่เกิดอยู่ในทุ่งนานะคะ ก็สามารถเป็นอาหารกับมนุษย์ได้ แล้วก็ไม่มีสารตกค้าง ดังนั้นนะคะ ถ้าจะบวกลบคูณหารแล้วนะคะ การทำนาแบบวิถีธรรมชาติเนี่ยจะได้ผลค่อนข้างมากกว่านะคะ ผลที่มันจะเกิดขึ้นก็คือพืชที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเกิดขึ้นเอง แต่ถ้าเราใช้สารเคมีพืชเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย อย่างเช่น ผักขะแยงนะคะ ผักแว่นนะคะ พวกนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ แม้แต่ถ้าจะเกิดขึ้นก็เก็บกินก็ไม่ได้นะคะ เราจะเก็บกินเก็บทานไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นโรคระบบต่อร่างกายอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นการปลูกข้าวนะคะ โดยไม่ใช้สารพิษเนี่ยก็จะเป็นระบบนิเวศนะคะ ระบบนิเวศธรรมชาติแบบวิถีแบบดั้งเดิมเนี่ยก็จะทำให้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวคำเหล่านี้มันก็จะไม่จืดจางหายไป และสิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่หายไปจากชาวนาแบบวิถีแบบดั้งเดิม กราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ yasothara s สิริภาประภากรด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ